สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะมื้อนี้ แม่สวัสดี เอฟ ซี แน่
เออสวัสดีจ้า
<laughs> พ่อแม่
มาเที่ยววัดเด้อมาไหว้พระจ้า
เออพาแม่มาไหว้พระจ้ะพี่น้องจ้ากับพาเพิ่นมาเบิ่งนี่ล่ะบรรยากาศทะเลจ้ะพี่น้อง
ช่องเมนี่ชาแนลไทยช่องเมนี่ชาแนล
เห็นบ่จ้าพี่น้อง วัดงามงามจ้าพาแม่เพิ่นมาเบิ่ง งามคัก เสียงลมทะเลเย็นจ่อยๆพี่น้องจ้า มักบ่แม่อากาศจั่งซี้
ได้เอาทั้งเลยเออ
มักบ่
ย่างได้
เออแล่นคันย่างได้
ลงเนาะ ย่างได้ลงแล้ว
สิเอาลงไปถิ่มทะเลได้ดิจ้า ถิ่มทะเล เห็นบ่จ้าพี่น้องวัดท่าไทรจ้า งามคัก บรรยากาศ
กินลมมันสูงของไม้เนาะ ไม่ลงเยอะ
ลมเย็น โอ้ยมีแห้งขึ้นไปตรงนู้นตรงนู้น น่าจะขึ้นง่ายกว่า ได้ไหม ได้ไหม เย็นสบายมากมาก เย็นคักจ้าพี่น้องจ้า อากาศดีหลาย
ตัวตัวเรือที่ระยองอ่ะมันมีต้นไม้ห้องห้อง ลงน้ำทะเลของห้องอยู่จะทำห้อง
นั่งนั่งนั่งทะเล จ้าหมองนี้ก็มาต่อเลยนะจ้ะ พาแม่มาเที่ยวหมองทำงาน เอ่อของ แฟนมี่จ้ะ
ขี่รถจะว่ากันขาสิไล่ไปอีกลุงบ่ให้มันลูกค้า ไปไปเลย ที่จะขาสิไล่ขึ้น
ไปฝุ่นบ่ได้มีหยังปิดเบิดแล้วโรงเรียน
ป่าบ่มีป่ามีนั่นสิบ่มีน้ำสิบ่มีป่ามีต้นเตาสิ
อืมเขาเลยเขาไหวน้ำ
ว่าก็บ่ได้นั่งกลับพากลับ
เป็นจั่งใดดีใจบ่แม่พามาเที่ยว มักบ่
ก็บ่ได้นั่งกลับพากลับ ขันย่างได้ก็นั่นอยู่ในย่างเมืองนั้นเมืองนี้น้ำซอกน้ำซอยไป
เขาเอารถเข็นขึ้นไปได้บ่แม่นติ
เข้าไปในวัดก็บ่ได้กลับ
ได้เอาขึ้นไปบ่
คือหิวข้าวแต่เช้าเนาะ
เอาอีหยังคือจมหิวข้าวแล้วสงสัยเมื่อย <laughs> คือสิ
ต้องห้องก็แก้ก็แก้เจ้าบัดน่ะ
<laughs> เบิดอันพลังแล้วจ้าพี่น้องจ้าแม่บอกว่าหิวข้าวแล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้
บ่เอาอั่นปลาหมึกเส้นมาหยำแหน่
ขอบคุณหลายๆจ้า